เข้ามาแล้วช่องนี้พี่น้อง กินหัวมันแซวไป ช่องนี้มักเว้าจ้ะ มักเว้า บ่มักก็ผ่านไปพี่น้องอืม คนเฮาถ้าบ่มักเนาะหาแต่แนวมาติเลยจ้ะอธิบายไปเพิ่นก็สิบ่ค่อยเข้าใจ บ่มักก็แค่ผ่านไปสีประแดงมันงามมันมาจาก สี สีไปก็เป็นงามที่เพิ่นว่า สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ หนึ่งปลาหนึ่งเห็ดหนึ่งผักค่ะหนึ่งผักหลายอย่างเลยจ้ะ หนึ่งเห็ดอันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมฝรั่งเด้อจ้ะเดี๋ยวขอยอยากลองชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นดอกกระเทียม สาวเดือนเก็บใส่ตู้ไว้ดอกกระเทียมแล้วก็บวบมีบวบลวกนะคะข้างหลังพี่ละแจ่วปลาร้าค่ะหน่อไม้ต้มค่ะโอ้ยหน่อไม้หนึ่งกับ นี่ก็เนาะ กับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องตามคำขอ เอฟ ซี ขอเป็นขอจะโดนจะดี วัตถุดิบบ่ครบข้อยก็บ่ได้ เอ่อเฮ็ดสู่กินค่ะพี่น้องจ้ะเออ มาจ้ะคิดอยากก็ดีเลยจ้ะพี่น้องก็เลยจัดเออมาได้จ้ะเด้อจวดอย่าสร้างแมวเปล่ากินก้อนเขาจ้ะพี่น้องจ้ะผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> มาจ้ะ อืม หนึ่งปากข้าวบนละจ้ะใส่อีหยัง จวด <laughs> มาจ้ะเนาะมามามาอืมเมนูกินข้าวแซ่บข้าวบติด แซ่บน้ำกันจ้ะอืมแซ่บจ้ะจ้ะหนึ่งปลา นึ่งปลาเค็งค่ะพี่น้องปลาเค็งที่สาวเดือนปิ้งวันนั้นแหละอืม แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องหนึ่งปลาจำแจ่วจำแจ่ว อืมครับอืม แซ่บอืมแซ่บไปพี่น้อง เขาบ่คือคัก เห็ดก็แซ่บ หอยก็สั้นแหมอืม มันมุกแล้วจ้ะสั้น ดอกกระเทียม เต็มปากปีนี้บ่ได้ไปเก็บค่ะข้อยบ่มีเวลา <laughs> เก็บไว้ใส่ช่องฟรีไว้แต่ปีที่แล้ว ปลาแดกเป๊ะๆ อืม เข้ามาแล้วช่องนี้พี่น้อง กินหัวมันแซวไป ช่องนี้มักเว้าจ้ะ มักเว้า บ่มักก็ผ่านไปพี่น้องอืม คนเฮาถ้าบ่มักเนาะหาแต่แนวมาติเลยจ้ะอธิบายไปเพิ่นก็สิบ่ค่อยเข้าใจ บ่มักก็แค่ผ่านไปเนาะ แต่ว่าบ่ ข้อยมักเว้าตาแต่โดดแต่ดี ส่องคนเบาๆแบบนี้ เขาไปรับชมจ้ะ ช่องนี้เอาความม่วนแบ่งปันความสุขถูก ทุกตุลุถูกดิบ <laughs> เบาถือบ่ ก็อธิบายชี้แจงหลายแล้วจ้ะ อธิบายไปเพิ่นก็บ่เข้าใจเพราะว่า เพิ่นบ่มักเฮาเพิ่นก็หาแต่แนวมาติ เลือก คำใหญ่แซ่บเนาะ อืมแซ่บจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนดีคือว่าจ้ะ ก็ลำ ลำนึง จ้ะ เพิ่นหน่อยเบิ่งการ์ตูนทาง นี่แล้วจ้ะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้นาง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แต่กระดูกหมู หอม หอมค่ะ คึมๆค่ะ ดอกงามๆ เฮ็ดนางฟ้านางรมจ้ะ ของฝรั่งเลยจ้ะอันนี้เขาจะเอาเพาะปลูกอะจ้ะ สวย ก็บาทของเนาะ คือเนาะ บวบ อันแบบ ซื้อมาไว้จ้าอันหัวจ้ะ มันสามีคอยว่าเราสิกินบ่เห็นกินก็เอามาหนึ่ง หวาน บวบนี้จะหวานกว่าบวบเขียว อืม แล้วได้คาอ่อนบาดเฮาเนาะ ข้อยมักกินข่าอ่อนหนึ่งจ้ะ ข้อยสั่งเขาเจ้าอยู่ บ่มีค่ะบ่ได้มา จ้ะ คือเจ้า มันว่าสีประแดงมันงามมันมาจาก สี สีไปเพราะมันงามทุกคนว่า อืม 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 แต่ปลาแดกสดชื่นเนาะ ขาเพื่อน วันนี้มีเลยจ้ะเราเขาอยากกินหนึ่งปลาเค็ง ปลาเค็ง หอมก็เลยว่าข้าวปลาเค็ง เขาว่ามันแซ่บหอมแซ่บ ผักไม่ขนาดจ้ะว่าสิหนึ่งก็เห็ดเด้ หนึ่งแล้วอันนั้นเอาเจาะนะ เอาเลยถาดใหญ่เลย มันไงกินข้าวเหนียวไหมลูก หืม มาเอามาเอา นั่งมักข้าวเหนียว ต้องมาใกล้แม่เลยนะแท็บเล็ตเสียงดังเนาะ เข้ากับ มันก็เข้าโทรศัพท์แม่สิ เอาไปกินนู่นอ่ะ แม่ไปละ
มันพริก
โอ้ยไม่เผ็ดหรอกลูก ข้าวเหนียวบ้านเผ็ด มาไก่ไปเลยค่ะนั่งเบิ่งการ์ตูน ติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ เสียงการ์ตูนเสียงอะไร เช็คดีค่ะ ว้าว กินแบบไหนจะแซ่บเนาะบ้านๆเขาแซ่บแบบ อืม บ่แซ่บจ้ะ เห็ดบ้านเฮายังหอมแซ่บกว่า รสชาติคือเห็ดหยัง คิดบ่ออก เห็ดบ้านเฮาหอมกว่า เห็ดเลี้ยงนั่นจ้ะ คล้ายๆเห็ดนางฟ้านางรมนั่นล่ะ ก็ลองซื้อมาซิมเบิ่ง เห็ดเจ้าของก็มีอะ แต่ว่า อยากซิมเบิ่งนะ มันดีค่ะ มักกลิ่นของเขาอะยิ่งปลาเข็ง กลิ่นมัน แต่กลางเยอะ ต้องระวัง อืม กินบ่เบิดก็สิไปเฮ็ดอัน น้ำยาค่ะ ไปกินน้ำยา น้ำยาขนมจีน อืมบ่ป่นดอก <laughs> ป่นแล้วเนาะ ชอบ ชอบนึ่งเห็ดจิ้มแจ่ว เนาะไปมาคือค่ะ นุ่มๆน้ำยำค่ะ ถ้าฟ้าไปใส่ ที่นิสัย ไม่ยังไรค่ะ กินเร็วติดนิสัยค่ะ ธรรมชาติเขาเป็นเสือจ้ะ เสียแสงแกงทำบ่เป็น มันไม่ถนัดจ้ะ อุ้ย อุ้ยน้องอยากกินน้ำข่อยป่ะนะ เจ้าที่เจ้าทางกันล่ะ งานใส่สุดงามแล้ว ขออนุญาตกินให้อิ่มพี่น้องจ๋า คลิปงาม งามเลยจ้ะ ไม่ยอมออกนั่งกินนั่งเล่นเนี่ย น้องเสียบ จำจำจำไปแล้ว อะไรพี่น้องจ๋าสาวเดือนขออนุญาตกินให้อิ่มนะจ๊ะคลิปยาวแล้วจ้ะเออ มากิมีของสาวเดือนจะเดือกับฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้านสาวเดือนคำจาสวดสาวเดือนชาแนลจ้าฝากกดติดตามรับชมด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจสาวเดือนนะจ๊ะเด้อ อยู่ดีมีแห้งมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ